สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ Yai ต้อยก็ได้เมนูเด็ดมาฝากนะคะก้อยเนื้อบักนาวค่ะคุณขาเนื้อสับตามชอบเลยนะคะ บักนาวจักหน่วยหนึ่งนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดบ่หลายก็บีบใส่แล้วก็คั้นคั้นคั้นจนน้ำเลือดออกนะคะน้ำเลือดออกแล้วเราก็มาบีบบีบจั่งซี้น่ะนะคะ บีบจนเนื้อเขาแห้งเลยนะคะ จนน้ำเลือดออกหมดมันก็จะเป็นผุยๆแบบนี้นะคะ เป็นร่วนๆแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ปรุงรสกันเลยนะคะ ผงชูรสผงนัวข้าวคั่วบักพริกนะคะก็ใส่ลงไปตามชอบนะคะ Yai ต้อยบ่มีน้ำปลาก็สิใส่เกลือกับน้ำปลาร้าลงไปจักหน้อยนะคะ น้ำบักนาวบ่ต้องอีกนะคะ เพราะว่าเนื้อมันส้มอยู่แล้ว แต่ว่าผู้ใดมักความส้มก็เติมได้อีกนะคะ หลังจากนั้นก็โคเล่โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ซิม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 นะคะ มือก็หยุมเข้าไปนะคะ โคเล่โคเล่ใส่กันเอานัวบ่พอนะคะ Yai ต้อยก็ซัดผงชูรสลงไปอีกหลูลงเลยค่ะบัดนี้แซ่บคักบาดนี้ก็ ใส่ผักที่ที่ปรุงเครื่องนะคะมื้อนี้ Yai ต้อยก็มีแต่หอมแดงนะคะก็ใส่เท่าที่มีผักชีต้นหอมบ่มีเนาะจ้าเนาะหน้าตาออกมาก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้มากินนำกันนะคะ เครื่องเคียงผักเครื่องเคียงพร้อมค่ะ ไปค่ะลุยค่ะ
เตรียมเครื่องปรุงเครื่องปรุง หอมแดงนะคะหอมแดงแขกที่มีแค่หอมแดงแขกหอมแดงที่บ้านของนี่เครื่องปรุงก็บ่มีอย่างไร Yai ต้อย